บริการ เว้ยเด็กเมื่อวันซืน
คุณจะเป็นบุคคลน่ารังเกียจนะ ล่าสุดเนี่ยที่เคยมีข่าวแท็กซี่เนี่ย นะครับโดนอะไรป่วยเป็นโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เพราะติดมาจากคนจีน ถึงแม้เขาจะหายไปแล้วสังคมก็ยังคงรังเกียจคนใกล้ชิดก็กลัวเขาเพราะยิ่งมันเกิดการแพร่ระบาดในตอนนี้ถึงไม่จะหายเขากลัวว่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ผมต้องเรียนท่านผู้ชมเรียนหุ้นส่วนนะครับ นะใครดูคอนเสิร์ตคาราบาว ก็สนุกก็สนุกไปแต่ไม่ใช่เวลานี้รอนิดหนึ่ง นะครับแต่สิ่งที่คาราบาวแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลเนี่ยคาราบาวต้องแยกนะแยกเรื่องของการเมืองผมเข้าใจ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่สื่อมวลชนนะครับแล้วก็ประชาชนค่อนข้างให้ความสนใจเกี่ยวกับ เรื่องของท่าที ของแอ๊ดคาราบาว ไปดูปรากฏการณ์นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ กันครับ
มึงอย่ามาจ้องปิดสถานบริการอย่างเดียวมึงแน่จริงมึงไปจับโจรสิไอ้เหี้ย ไม่ใช่มาปิดสถานบริการ เว้ยเด็กเมื่อวันซืน
ให้กดประหลัด
ไอ้แย่เม็ด เดี๋ยวให้พี่ลี่ร้องให้ฟังมั้ง
จะรีบไปไหนนั่งด้วยกันนี่
พี่ลี่เอาป่ะหรือว่าเราจะต่อนะกูก็งงแล้วเนี่ยมาอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเอาพระเจ้าตากดีกว่าแม่ง
ให้กำลังใจพี่แอนหน่อย
เออ ตอนนี้พม่าไปเป็นเพื่อนเราแล้วนะครับแต่เราก็มีอดีต ก็ขอโทษพี่น้องชาวพม่าด้วยนะครับพม่าข้าศึกนะครับเชิญครับสมเด็จพระเจ้าตาก
เหตุการณ์นี้ก็เป็นคอนเสิร์ตฮะที่คาราบาวไปเล่นที่จังหวัดตากจำไม่ผิดก็อำเภอแม่สอด นะครับก็ปรากฏว่า <coughs> พอดีมีคำสั่ง นะครับห้ามชุมนุมเกินห้าสิบคน นะครับปิดผับปิดบาร์ปิดสถานบริการ ที่เป็นแหล่งชุมนุมเพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ปรากฏว่าคอนเสิร์ตนี้แจ้งจัดมาก่อนฮะ แจ้งจัดก่อนหนึ่งวันแจ้งแจ้งจัดมาก่อนแล้วจู่ๆก็มีคำสั่งนี้ก่อนหนึ่งวัน ปรากฏว่า ปลัดอำเภอก็ยืนยันให้จัด นะครับพอยืนยันให้จัดเสร็จปลัดคนดังกล่าวโดนย้าย <laughs> โดนย้าย <coughs> มีคำสั่งย้ายทันที นะครับนายอำเภอไม่ย้ายก็ไม่ได้นะครับเพราะไม่ย้ายตัวเองอย่าโดนย้ายเพราะเป็นเจ้าของรับผิดชอบโดยตรง ก็ย้ายปลัด ก็เป็นที่มาของปฏิ ปฏิกิริยาของคาราบาวคาราบาวไม่ยอมจะจัดถึงสี่ทุ่มจะเล่นสองชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ให้ของลับโน่นนี่นั่นขึ้นมา ในสังคมโซเชียลมีเดีย นะครับก็ค่อนข้างจะแสดงความไม่พอใจกับคาราบาวอย่างมากนะ ที่แอ๊ดพูดแบบนั้น แอ๊ดโดยส่วนใหญ่ก็จะทำเพลงเกี่ยวกับรักชาติ นะครับเกี่ยวกับสถาบันมาตั้งนานแล้วล่ะ นะครับแต่ตอนนี้ มันกำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าวิกฤตของประเทศ นะครับคนในคลิปก็เฮ้เฮ้พี่แอ๊ดพูดถูกเฮ้เฮ้นะครับ คนทั้งประเทศเขากำลังวิตกเรื่องของโคโรนาสายพันธุ์ใหม่แล้วก็ตอนนี้อิตาลี ตายกันเกือบ ห้าพัน คนแล้ว ในประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเกาหลีใต้ ตายกันเป็นเบื่อ นะครับอินเดียปิดประเทศไปเรียบร้อยแล้ว มาเลเซียปิดประเทศเกาหลีเหนือปิดประเทศเกาหลีใต้ก็ปิดเหมือนกัน สถานการณ์เข้าขั้นที่เรียกว่าวิกฤต จนองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู เอช โอ หรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยได้มีการประกาศสภาวะวิกฤตด้านอนามัยโลกไปแล้ว นะครับนั่นหมายความว่า ผมเรียนนะเข้าใจนะตอนนี้มันไม่ใช่แพร่ระบาดเฉพาะตรงนั้นอย่างเดียว ตอนนี้ นะอย่างที่ชลบุรีริมชายหาดหลังจากมีการปิดผับบาร์ ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งหลายไปรวมกันตามริมชายหาดกินเหล้าตามริมชายหาด นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะติดโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเป็นไปได้สูงมาก นะครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกได้ร้องขอย้ำแล้วย้ำอีกนะครับบอกว่า ทุกๆประเทศทั่วโลกจะต้องระงับโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ด้วยการยุติห้ามประชาชนรวมกันเป็นหมู่ ถ้าไม่ทำการแพร่ระบาดของโรคนี้จะไม่หยุด ปัจจุบันในเอเชียกำลังมาระลอกที่สองแล้วนะครับ ระลอกที่สองหมายความว่าไงไม่ทะลุมาจากนอกประเทศ ระลอกที่สองตอนนี้เจอที่สิงคโปร์ นะครับเจอที่ญี่ปุ่นเจอที่เกาหลีใต้ นะครับกำลังทะลักเข้ามา ใน มาเลเซียถึงแม้จะมีการปิดประเทศไปแล้วเขากำลังตามหา คนที่เข้าร่วมละหมาดใหญ่ ที่เกิดขึ้น ปรากฏการณ์ลักษณะเช่นนี้นะครับผมถึงเรียนว่าอันตรายนะ ส่วนใครชอบไม่ชอบแอ๊ดคาราบาวก็คนเรื่องหนึ่งสำหรับผมมันก็ธรรมดาไม่ได้มีความชอบหรือไม่ชอบอะไรแต่ผมเรียนว่าการแพร่ระบาดของโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นั้น อันตรายอันตรายมาก ไม่งั้นจังหวัดต่างๆรวมทั้งกรุงเทพมหานครคงไม่มีการสั่งหยุดผับบาร์สถานบริการห้างสรรพสินค้าแบบนี้หรอกนะครับ แล้วก็เกิดความวุ่นวายคนแห่กลับบ้าน นะครับบางคนก็โพสต์ข้อข่าวข้อความบอกว่าในต่างประเทศเนี่ย นะเขาตายกันเขาตื่นตระหนกกัน นะแต่ในประเทศไทยเนี่ย เป็นเรื่องของการปอดแหกไม่ใช่ปอดแหกตายไปหนึ่งนะตอนนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้น จากวันละห้าลายเจ็ดลายขึ้นเป็นสามสิบ สามสิบเป็นสามสิบหก สามสิบหกเป็นหกสิบ หกสิบขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายตอนนี้สะสมไม่กี่วันเนี่ย เกือบเก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าราย คือพุ่งแบบก้าวกระโดดอะ ไอ้วาทกรรมเชิงต่อต้านวางวาทกรรมเนี่ยไม่ควรจะนำมาใช้นะ นะส่วนใครจะชอบดารานักร้องนักแสดงเฮเฮมันมันนะ ถึงเวลาคนคุณไปอยู่ในโรงพยาบาลคุณป่วยขึ้นมาเนี่ย ญาติพี่น้องก็เยี่ยมไม่ได้ฮะโรงพยาบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนห้ามเยี่ยม ถึงแม้ว่าภาครัฐเนี่ย จะมีการช่วยเหลือนะด้วยการสำหรับผู้เสี่ยง สำหรับผู้ที่ป่วยเนี่ยแล้วก็ผู้เสี่ยงเนี่ยรักษาพยาบาลฟรี นะครับถึงแม้ว่าจะรักษาพยาบาลฟรีเนี่ยเราเองเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องรู้นะครับ จำเป็นจะต้องรู้แล้วก็จำเป็นจะต้องไม่เข้าไปสู่กระบวนการสุ่มเสี่ยงเพราะไม่ใช่กักโรคอย่างเดียวคุณจะเป็นบุคคลน่ารังเกียจนะ ล่าสุดเนี่ยที่เคยมีข่าวแท็กซี่เนี่ย นะครับโดนอะไรป่วยเป็นโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เพราะติดมาจากคนจีนถึงแม้เขาจะหายไปแล้วสังคมก็ยังคงรังเกียจคนใกล้ชิดก็กลัวเขาเพราะยิ่งมันเกิดการแพร่ระบาดในตอนนี้ถึงไม่จะหายเขากลัวว่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ผมต้องเรียนท่านผู้ชมเรียนหุ้นส่วนนะครับ นะใครดูคอนเสิร์ตคาราบาว ก็สนุกก็สนุกไปแต่ไม่ใช่เวลานี้รอนิดหนึ่ง นะครับแต่สิ่งที่คาราบาวแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลเนี่ยคาราบาวต้องแยกนะแยกเรื่องของการเมืองผมเข้าใจการเมืองคนไม่ชอบพลเอกประยุทธ์แต่สถานการณ์ตอนนี้มันกำลังวิกฤต พอมันกำลังเข้าสู่วิกฤตจะไปด่ารัฐบาลหัวนั่นหัวนี้ มันไม่ใช่มันเป็นเวลาที่ทุกคนต้องร่วมมือกัน นิดนึงขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ แล้วหลังจากนั้นอยากจะเปลี่ยนรัฐบาลจากไม่พอใจแสดงความคิดเห็นรัฐบาลก็ว่าไปแต่ขอให้ช่วงวิกฤตช่วงนี้ผ่านพ้นไปก่อน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เฮ้ยพี่มิก เตรียมของมาครบหรือยัง
ครบเรียบร้อยครับ
แล้ว เราไปทะเล